สวัสดีครับ เจมมาโตะมาแล้วนะครับวันนี้มาพร้อมกับ ปีกนกแดงนะเป็นกางเกงที่อีกหลายๆคนนะครับเราคอยเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อวานก็เพิ่งมีสุ่มนักแข่งไปวันนี้มีปีกนกแดงมาอ่าไปใส่คู่กันได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าปีกนกแดงรอบนี้เนี่ยไม่ได้มาแค่กางเกงนะครับ แต่ว่ามีของอื่นๆนะครับ ที่ทำมาเสริมความเท่ให้กับปีกนกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นแว่นตาหรือว่าเป็นรองเท้านะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเติมเงินรับของด้วยนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่า เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา กับกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมเติมเงินนะครับ เติมเงินเพื่อรับ กระเป๋านะครับ กิจกรรมเติมเงินรับกระเป๋าเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่หกนะครับ ไปจนถึงวันที่แปด เริ่มตอนเที่ยงคืนจบเที่ยงคืนอย่าลืมมาดูข้างบนนะครับ ให้มันเริ่มมาก่อน ให้เห็นตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเติมนะครับ ถ้ายังไม่เห็นจะเพิ่งเติมนะ เติมเงิน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร น้องจะได้ นี่ กระเป๋าระดับสีแดง เป็นกระเป๋าฉลอง ห้า ปีนะครับ ตัวนี้ นี่คือเลเวลหนึ่ง นี่เลเวลหนึ่ง เป็นแบบสีขาวดำ แล้วก็ทองม่วง ธีมของ ห้า ปีเรานั่นเอง นี่คือกระเป๋าเวลสองนะครับ ดูคล้ายๆแบบยินหยางเนาะ จะเป็นยินหยางแบบไฮเทค และนี่คือเลเวลสาม นี่หมุนได้ นี่ มีเอฟเฟกต์ด้วย หมุน มีเอฟเฟกต์ลงมาข้างล่าง ซึ่งเอฟเฟกต์ตัวนี้นะครับ ก็น้องวิ่ง สาม วิ มันก็จะแสดงเอฟเฟกต์นั่นเอง หมุน แล้วก็ปล่อยแบบเหมือนเป็นแสงออกมา ปุ๊บ วิ่ง แล้วก็ปล่อยมานี่นะครับ เดี๋ยวไปใส่วิ่งให้ดูเลยแล้วกัน จะได้เห็นกันชัดๆไปเลย แป๊บเดียว แป๊บเดียว ชุบเข้าเกมไป เออ นี่ วิ่ง นี่เห็นไหมแล้วก็มีเอฟเฟกต์หมุนมีเอฟเฟกต์นี้ประมาณนี้ นะฮะ เหมือนมีแบบ ผ้าคลุมอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเป็นเอฟเฟกต์นะครับ เติมเงิน สี่เก้าเก้า เพชรจัดไป ต่อมาอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นกิจกรรมที่มาตอนเช้านะครับ ซึ่ง เรียกว่าไอเดียร้านค้าไฟลุก นะกาชาไฟลุกแล้วกันกาชาไฟลุก ซึ่งมันจะเป็นกาชาที่น้องหมุนไปเรื่อยเนี่ยน้องจะมีโอกาสได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการหมุน ปกติ แล้ว ลืมบอกว่ามาวันไหน มาวันเดียวกันนะครับแต่อันนี้จะมาตอนเช้า ก็คือจะมาตอนประมาณเก้าโมงเช้าวันที่หกไปจนถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้าของวันที่สิบสองมีเวลาให้เล่นเจ็ดวันนะครับ ราคาปกติเนี่ย จะอยู่ที่ ห้า หนึ่งครั้งเนี่ยยี่สิบนะครับส่วนห้าครั้งเนี่ยจะเก้าสิบ ห้าครั้งเก้าสิบก็ตกครั้งละสิบแปด เพชรถูกไหมสิบแปดเพชรแต่ว่าความพิเศษของกาชาตัวนี้ก็คือ เวลาที่น้องหมุน นะครับมันจะมีโอกาสเข้าสู่แบบช่วงไฟลุกนะช่วงไฟลุกเนี่ยจะกินระยะเวลาสามสิบนาทีคือในสามสิบนาทีนั้นเนี่ยน้องหมุนมันจะลดราคากาชาไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าปกติน้องหมุนห้าครั้ง เสียราคาเก้าสิบเพชรเนี่ยน้องจะเหลือหมุนห้าครั้งสี่สิบห้าเพชรเท่านั้น นะครับสี่สิบห้าเพชรเท่านั้นก็เหมือนประหยัดไปอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตัวของนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นแว่น เป็นรองเท้าเป็นกางเกงผู้ชายกางเกงผู้หญิงเนี่ย มีหมดเลยนะครับมีหมดเลยในตัวกาชานี้ก็คือมีโอกาสสุ่มได้ตลอดเวลาแต่ว่าที่พิเศษกว่านั้นก็คือตัว เสื้อตัวแว่นแล้วก็ตัวรองเท้านะครับสามอันนี้จะใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเป็นไอเทมเดียวแล้วก็ใส่ได้ผู้ชายผู้หญิงเลย ถ้าน้องหมุนครบเอ้ยหมุนหมุนครบหมุนครบหนึ่งร้อยรอบนะครับน้องจะเลือกได้หนึ่งชิ้น นะเหมือนมีเลข lucky อ่ะแต่ว่าถ้าน้องได้ของไปเลข lucky ไม่ดีนะ นะสมมติว่าน้องตอนหมุนน้องไปหมุนไปเก้าสิบรอบเอ้าน้องได้เสื้อไปแล้วน้องก็หมุนเพิ่มอีกสิบรอบแล้วน้องก็เลือกเอาว่าน้องอยากได้แว่นตาหรือรองเท้า มันจะมีให้เลือกสามอันคือเสื้อแว่นตารองเท้าตอนน้องหมุนครบหนึ่งร้อยรอบมันจะมีให้โชว์อยู่ว่าน้องขาดอีกกี่รอบ และที่สำคัญคือเลข lucky ไม่ดี หมายความว่าไงหมายความว่าสมมติว่าน้องหมุนไป ปั๊บปั๊บปั๊บได้ของแล้วได้ของอีก หมุนจนครบร้อยรอบน้องได้เลือกอีกหนึ่งชิ้นนะก็ คุ้มๆกันไป ซึ่งหนึ่งร้อยรอบเนี่ยถ้าเกิดน้องหมุนตอนที่มันแบบกำลังไฟลุกอะ มันก็ราคาแค่เก้าร้อยเพชรก็คือเก้าร้อยเพชรการันตีอยากได้เสื้อก็เลือกอยากได้แว่นตาก็เลือกอยากได้รองเท้าก็เลือกนะครับแต่ว่ากางเกงผู้ชายกางเกงผู้หญิงเนี่ยจะไม่มีนะครับไม่มีให้เลือกก็ไปสุ่มเอาอยู่ในกิจกรรมนั่นแหละ ทีนี้เรามารีวิวชุดให้ดูดีกว่า นะครับรีวิวชุด อันนี้คือของผู้หญิงนะ เริ่มกันที่แว่นตาแล้วกัน แว่นตาก็จะเป็นแว่นตาสีแดงนะครับแล้วก็ข้างๆเนี่ยจะมีตัวเป็นปีกนกอยู่ ส่วนเสื้อนะครับก็จะเป็นเสื้อฮู้ดสีดำข้างหน้ามีลายปีกนกนี่ตรงข้างๆก็จะมีลายแบบเหมือนกางเกงปีกนก ส่วนข้างหลังจะโล่งๆไม่มีอะไร สำหรับตัวนี้ กางเกงก็คือกางเกงปีกนก ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาเสื้อให้ดูชัดๆอีกรอบดีกว่า นี่เสื้อเป็นแบบนี้เสื้อฮู้ด นะครับ ส่วนกางเกง โอ้ต้องไปหาใหม่ โอ้โหกางเกงไม่หาใหม่ ของผู้ชายไม่รีวิวแยกได้ไหมรีวิวรวมได้ไหม มันไม่ได้อยู่แบบ เหมือนเป็นเซตเดียวกัน มันอยู่แยกชิ้นนะ หาใหม่ ปีกนกหายจ้าหรืออยู่บนสุด อยู่บนสุด อยู่บนสุดแน่เลย เออ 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 ไม่อยู่ งามไส้ละปีกนกสีอะไรวะเนี่ย มีการเปลี่ยนไอ้นี่ด้วย เปลี่ยน tier ของนิดนึงด้วย ปีกนกน่าจะไม่โดนเปลี่ยน น่าจะอยู่ม่วง น่าจะอยู่สีม่วง น่าจะอยู่สีม่วง แต่ทำไมถึงหาไม่เจอ ออกเข้าใหม่ไหม ม่วงสิ ปีกนกอะ งามไส้ละ จี เอ็ม เนี่ย ระหว่างนี้ก็อธิบายรองเท้าไปเลยกันนะครับ รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าปีกนะ ปีกนก เป็นรองเท้าแบบรองเท้าผ้าใบ สีแดง แล้วก็มีปีกนกสีขาวติดอยู่ข้างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเสื้อกางเกงและรองเท้าเนี่ย น้องสามารถใส่ได้สองเพศนะครับ เดี๋ยวพี่จะไปเปิดของตัวผู้ชายให้ดู แต่กางเกงหายไปไหนวะเนี่ย นึกอัดคลิปเยอะจนตาเบลอ หากางเกงปีกนกไม่เจอ หากางเกงปีกนกไม่เจอ แต่มันไม่ใช่สีอื่นดิ มันต้องเป็นสีม่วงดิ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าประมาณนี้แหละ <laughs> ผมค่อยหา นะครับ ของตัวผู้ชายใส่ไว้ที่ใครวะ นี่ อ่า
Life is about overcoming obstacles.
ผู้ชายก็จะเหมือนกันนะครับ ก็คือจะมีพาร์ทแว่นตา แว่นตาเป็นแบบเดียวกันเลย ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง แล้วก็ตัวเสื้อนะครับ เป็นเสื้อฮูดแบบนี้ นี่ฮูดปีกปีกนก เรียบเรียบเท่ๆ กางเกงก็เป็นเกงปีกนก แล้วก็รองเท้าตัวนี้ นะครับ แนะนำว่ารอให้มันเข้า สู่แบบช่วงไฟลุกแล้วค่อยกดรัวๆนะครับ แต่ว่าพี่ว่ามันแป๊บเดียวมันก็เข้าสู่เข้าสู่ช่วงไฟลุกอะน้องลองหมุนๆไปนะครับ ก็ ถ้าปกติห้าครั้งเก้าสิบเพชร ไฟลุกห้าครั้งสี่สิบห้าเพชร แล้วก็ช่วงไฟลุกมีการันไม่ใช่ช่วงไฟลุกทุกช่วงมีการันตีถ้าหมุนครบร้อยรอบเลือกได้หนึ่งชิ้นระหว่างแว่นตารองเท้าแล้วก็เสื้อ จบ
Life is about overcoming obstacles.
จบ นะสำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วย เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละ บ๊ายบาย ไปหาเกงปีกนกผู้หญิงต่ออยู่ไหนวะ